สบายดี ทักทายสบายดีเนาะเพื่อนพี่น้อง เพื่อนๆทางช่อง YouTube ทักทายสบายดียามแลงพี่น้อง มื้อนี้บจิตจะมา เลาะสวนมังกรคือเก่าพี่น้องเนาะ จะมากินอัน มักแก้วมังกรพี่น้องกำลัง สุกแดงนะพี่น้องตอนนี้นะ น่าจะหวาน น่าจะหวานพอสมควรพี่น้อง โอ้สุก พี่พี่น้องเอ้ย ท่านั้นก็สุกแล้วพี่น้องแดงอ๋อทางนี้ก็มีพี่น้อง สิไปให้เบิ่งตัวนี้ก่อนโอ้น้ำท่วม น้ำท่วมนะน้ำท่วม น่าใช่เบิ่งมังกรมันเปิดจิตชุกแล้วตัวนี้ นี่ทุกคน แก้วมังกรของบาจิตนี่ทุกคน สุกแล้วทีนี้พี่น้อง ตัวนี้เครือพี่น้องเครือที่ ง่ายมาปลูกใหม่ได้พี่น้องเฮ็ดข้างมันใหม่ ข้างมันหักทุกก่อน ข้างเก่ามันอยู่ฝั่งนั้นพี่น้องดิ มีบางงานมันเชียวหกช่วงนี้น้ำท่วมพี่น้องจากหกไปหนึ่งนะ <laughs> มีเวลาจะทางอย่างเลยเพราะมันน้ำมันท่วมไม่ได้น้ำน้ำไหลมาแต่ไทยอ่าแต่แต่ทุ่งนานะพี่น้องให้นามันไหลไกลไป เนาะ นี่พี่น้อง เชเบิก แก้วมังกรพี่น้องจะเก็บสดๆเลยพี่น้องเนาะ เก็บสดๆเลยเนาะ เก็บสดๆให้พี่น้องกินสดๆเก็บสดๆกินสดๆเลยทุกคน โอ้ทำตัวมาเลยพี่น้อง ว้าว ว้าวทุกคน นี่ ว้าว เอามาไงดีเนาะเออ เอามาไงพี่น้องกัน สุกเลยพี่น้องเลย ปื๊บเอามาหนึ่งก่อน เอามาหนึ่งก่อนนะทุกคน บัวอะไรมาเอามาหนึ่งก่อนอยากกินบัวเบิดนะทุกคนเนาะมื้อหน้ากินต่อ ได้มาไหนพี่น้อง แก้วมังกร สดๆเลย ธรรมดาได้ยิน เพื่อนๆเนาะหรือว่าพี่น้องทาง อ่า YouTube นี่แหละเป็นคอมเมนต์บอกว่าต้องเก็บไว้ให้มันลืมต้นก่อนนะเนาะ ลืมต้นก็คือปาไว้จาก สองสามมื้อ มันจะบ่มีกลิ่นเปรี้ยวบ่มีรสเปรี้ยวเพิ่นว่าพี่น้อง แต่ว่าพระจิตจะมักมักแบบนี้เนาะกินแบบนี้ก็ดีกันไม่ใช่มีเปรี้ยวหน่อยหวานนิดเนาะเนาะ แซ่บเหมือนกันนัวเหมือนกันนะพี่น้อง ทีนี้พระจิตสิไป ปาดกินนะ แบบสดๆให้เบิ่งเลยพี่น้องว่ามัน อ่าแซ่บบ่หวานบ่นัวบ่นะพี่น้อง ตัวนี้จะมาปาดจะมาปาดแก้วมังกรกินแบบสดๆเลยทุกคน นี่นะ สุกเลยนะ แดงจื้อครึ่งเลยแดงเลยพี่น้อง ตะกี้นี่มีสามหมากอยู่ต้นนะพี่น้องกินไปแล้วหมากหนึ่งเนาะชุดก่อนในคลิปก่อนนะ ยังอีกสองมื้อนี้กินหมากที่สองพี่น้อง มื้อที่สามจะไปกินกินอีก เนาะเนาะไปมื้อหน้าว่าอยู่ต้นเลยพี่น้องบ่เด็ดเลยนะพี่น้องเนาะ <laughs> มื้อนี้จะกินอีกนะพี่น้องนี่ถ้าเบิ่งเด้อ รสจิ้มแซ่บบ่นะพี่น้องนะ อืมปาดแบบสดๆเลยทุกคน เป็นบ่หลายนะพี่น้องปีนี้ปีแต่ละปีเป็นหลายหลายเลย เลยพี่น้อง ปาดเข้าไปปั๊บนี่ นี่ โอ้โหทุกคนนี่ ปาดออกมาสดๆเลยทุกคน ให้พี่น้องได้เบิ่งนะพี่น้องเนาะ มันก็โอเคอยู่นะทุกคนนะ ซิเมืองมันจะแซ่บบ่พี่น้อง เหมือนเดิมหรือบ่นะ <laughs> ไว้ล้างก่อน เออไว้ล้างก่อนมานี่ กินแบบสดๆให้เบิ่งพี่น้อง แก้วมังกรเหมือนเดิม เหมือนเก่าเหมือนเดิมทุกคน นี่ปอกออกมา แบบซี่ทุกคน ปอกมาแบบซี่นั่งกินอยู่เฮือนครัวเลยพี่น้องกำลังนึ่งข้าว เชเบิ่งพี่น้องนี่เบิ่งกินกำลังนึ่งข้าวอยู่เฮือนครัวเลย นะ <laughs> แบบสดเลยเรียวไทม์เลยทุกคน นี่เนาะเนาะ อือหือ หวานนะพี่น้อง หวานมากเลย อือหือ เนี่ยพี่น้อง มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เนี่ยเห็นป่ะพี่น้องเปียกที่สองมาแล้ว อือหือ อือหือ เบิดเนาะ กินหมากที่สอง เบิดแล้วทุกคน ก็ แซ่บนะพี่น้องเนาะ แซ่บเหมือนเดิมนั่นแหละ หวานเพราะมันสุกคาต้นกะสุกได้หลายมื้อแล้วนะทุกคน จะมีหวานนิดเปรี้ยวหน่อยผสมกันไปนะทุกคนนะ สำหรับ แก้วมังกรอยู่ที่ต้น อ่าอยู่ที่เฮือนของมาจิตเองทุกคน เนาะ ตอนนี้ก็เกลือเป็ดแล้วเลยพี่น้อง หลังจากว่าที่ออกมาแต่เฮือนนี่พี่น้อง ก็เลยว่ามาเกลือเป็ดอ่า อยู่ที่หอพักเนาะทุกคน เกลือแล้วแล้วก็ สิพาพี่น้องเลาะเบิ่งอ่าง ที่ว่าประจิตเลี้ยงกบกับเลี้ยงปลาดุกพันธุ์ไว้พี่น้อง อยู่ที่หอพักก็ได้ทุกคนนะเลี้ยงกบเลี้ยงปลา เลี้ยงเป็ดประมาณนี้เศรษฐกิจแบบพอเพียงเนาะพี่น้อง สิพาพี่น้องเลาะชมอ่างกบเนาะกบบางบางอ่างก็ที่ขายไปนำได้พี่น้องเนาะยังน้อยเดียวดอก สิพาไปเบิ่งพี่น้อง อันนี้เป็นกบนะพี่น้อง กบที่เลี้ยงไว้อยู่ที่หอพักเนาะทุกคน นี่ เลี้ยงใส่อ่างได้นะ ตัวนี้จะเป็นกบอัน ที่ยังขายบ่ทันเบิดพี่น้องเนาะขายบ่ทันเบิด กบ เขาเลี้ยงแบบใส่อ่างไว้นะทุกคน เลี้ยงขายขายน้ำไม่ได้ยังไง โลอัน โลหนึ่งสามสิบพัน พี่น้อง นี่ก็มีเป็นปลาดุกพันนี่ทุกคน ปลาดุกพันก็ขายไปน้ำแล้ว ก็ยังบหลายเนาะ อันนี้จะเป็นกบอ่างกบอ่างปลา อยู่ที่หอพักทุกคน นี่นี่พี่น้องนี่นี่ก็แม่นอ่างกบกันนี่ ขายไปน้ำเลยทุกคนเลี้ยงขายน้ำนะ เนาะ นี่นี่ นี่จะเป็นกบใหญ่เนาะทุกคน ที่ให้เบิ่งในวันนี้ทุกคน นี่ <laughs> กบนะทุกคนนะแต่ก่อนร้ายกว่านี้นะทุกคนประมาณ อ่างห้าร้อย อ่างสุนห้าร้อยเนาะ ขึ้นเป็นพันหนึ่ง เนาะนี่ก็มีขายแล้วนี่ก็ได้หมดแล้ว ทุกคน ครับเกษตรแบบพอเพียงนะทุกคน ตัวนี้ก็มีนี่ อันนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของปลาดุก พี่น้องง่ายเลยพี่น้อง เราบ่สามารถถ่ายเห็นได้พี่น้องเพราะมันอยู่ในใต้น้ำพี่น้องใต้น้ำเลยเด้ โอ้บักใหญ่พี่น้องประมาณโลหนึ่งหกเจ็ดโลแหละในในนี่ ประมาณสิบกว่าโต พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของปลาดุก เนาะพี่น้อง สิบกว่าโตพี่น้องเนาะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาดุกมาแหละ เลี้ยงไว้ในน้องทุกคน หนึ่งสองสามสี่อ่างเบิดพี่น้องเนาะ คือเบิดสี่อ่างเลี้ยงนับตะพุนมาเนาะนับตะพุนมาวันนี้สี่อ่าง สีผสมผสานเลี้ยงกันแบบปลาดุกพันธุ์แน่เลี้ยงกบแน่เดี๋ยวพี่น้องบดบอนนะปลาบอน ปลาดุกพันธุ์แน่กบแน่นะทุกคนเนาะเลี้ยงไปเรื่อยๆทุกคน เกษตรแบบพอเพียง มื้อนี้ก็ฝนตกเบิดมื้ออยู่ที่เซโนพี่น้องเนาะคือคือเพิ่นว่าแหละคือเพิ่นข่าว อ่าพายุมาพายุเข้าเนาะทุกคน บรรยากาศก็จะสิเปียกเปื้อนแน่อยู่ที่ บ้านอยู่ที่เฮือนก็ได้พี่น้องตอนนี้บ่จิตมาแต่เฮือนแล้วพี่น้องเนาะ เฮือนตัวนี้อยู่หอพักของบ่จิตเองนะทุกคน หอพักนอนหอพักเนาะหนุ่มโสดต้องนอนหอพัก มีแต่คนที่ว่า มีครอบมีครัวแล้วเขาไปอยู่เฮือนเขาพี่น้องบ่จิตก็เมื่อกันพี่น้องเมื่อแต่ละมื้อก็เที่ยวเมื่อแหละเที่ยวเมื่อหาแม่ เฮือนบ่จิตกับอันหอพักนี่บ่ได้ไกลดอกพี่น้อง ประมาณห้ากิโลเมตรเนาะ ห้ากิโลเมตรอยู่ในเมืองก็บ่ไกลขี่รถคราวเดียวพี่น้อง แต่คันอันนั้นก็คือว่าไกลเติบได้พี่น้องเนาะ ถ้าอยู่เขตนอกๆแน่ <laughs> เขตในเมืองนี่ถือว่าใกล้ๆพี่น้องขี่รถก็คราวเดียวก็ฮอดนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปประจำวันคลิปอ่าลงเคยลง ในช่วงแรงๆนะพี่น้องเนาะจะได้ก็ฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามชมคลิปคลิปนี้ก็อย่าลืมพี่น้องช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะเป็นกำลังใจให้บ่จิตในการในคลิปต่อไปคลิปต่อไปบ่จิตมีแผนติดต่อกับชาวยูทูบเบอร์จากเมืองเซโนแหละพี่น้อง ก็ช่องน้องใหม่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ เป็นสาวสวยน่ารักเนาะพี่น้องเสียฟ้าพี่น้องไปเยี่ยมไปยามไปชม บ้าน หรือว่าห้างขายเครื่องของเพิ่นพี่น้องเป็นค้าห้างขายน้ำปั่นเนาะ อ่าอยู่ที่เซโนแหละพี่น้อง พี่น้องอาจจะจะจะคุ้นจะคุ้นคุ้นแน่นะพี่น้องเนาะ เนาะ บ่จิตจะพาไปเบิ่งในคลิปหน้าพี่น้อง ฝากติดตามเบิ่งว่าจะเป็นผู้ใดนะพี่เนาะ สำหรับคลิปนี้ แม่นสิได้จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ขอบคุณขอบใจทุกๆการติดตามรับชมเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย